โตโยต้ารีโว่ Z Edition ปี สองพันสิบเก้า คันนี้รถสวยสภาพป้ายแดงนะครับ มีเครดิตผ่อนเพียงแค่ เจ็ดพัน บาทตลอดอายุสัญญานะครับผมคันนี้เลยครับ เป็น โตโยต้ารีโว่ สองจุดสี่ อี แซด Edition นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ได้สีเทาอ่ากระจังหน้าเนี่ยเป็นกระจังหน้าดำอ่าตัดลวดลายโครเมียมมานะครับ แล้วก็ในส่วนของชุดไฟตัดหมอกคู่หน้าเนี่ยเป็นของเดิมโรงงานนะครับ ไฟหน้าเนี่ยใสกริบเลยนะครับผม แล้วก็ล้อนะครับตัวนี้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานอ่ายางมิชลินนะครับปี สองพันยี่สิบสอง เราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง สี่ เส้นเลย ด้านท้ายเนี่ยเป็นโลโก้ Z Edition นะครับผมตรงนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะครับกันชนท้ายเนี่ยของเดิมโรงงานนะครับ มือเปิดท้ายโครเมียม ไฟเบรกจุดที่สามนะครับแม็กไลเนอร์นะครับผมก็พร้อมใช้งานนะครับ ไม่เคยบรรทุกหนักนะครับ ผมท้ายก็เป็นท้ายเดิมนะครับรับประกันให้ว่าคันนี้นะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อมาแน่นอนนะครับสำหรับภายในนะครับตัวนี้จะคุมโทนดำนะครับได้เบาะผ้าเดิมโรงงานสีดำพรมอะไร multifunction แอร์แบ็กคู่หน้านะครับเลขไมล์หนึ่งแสนกิโลกระจกไฟฟ้าทั้งคันนะครับผมเกียร์ธรรมดา หก สปีด แล้วก็ตัวนี้นะครับผมจะได้ในส่วนของปุ่ม power mode eco mode นะครับเครื่องเล่นเป็นเครื่องเล่นเดิมโรงงาน ห้องเครื่องนะครับก็เป็นห้องเครื่องเดิมโรงงานนะครับผมขนาด สองพันสี่ร้อย ซีซีดีเซลนะครับสี่สูบสิบหกวาล์วให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับดูคันหน้านะครับคันหน้าเดิมแน่นอน แล้วก็รอย mark นะครับตามหัวน็อตตามท่อยางต่างๆครับไม่มีการถอดของเดิมโรงงานระบบเบรก เอ บี เอส ใครที่สนใจสามารถติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า